ดูเหมือนว่าจะกลายเป็นประเด็นดราม่าซะแล้วค่ะสำหรับเรื่องราวของหนุ่มแน็กชาลี
และเบสหนึ่งในทีมงานของแน็กค่ะ ซึ่งถ้าใครติดตามแน็กชาลีมานานก็จะรู้จักเบสเป็นอย่างดี เพราะเบสก็เป็นเหมือนน้องชายคนสนิทของแน็กที่ทำงานกับแน็กมานานค่ะ โดยล่าสุดค่ะในไลฟ์ขายของของแน็กชาลีวันที่ 6 สิงหาคม ก็ตรงกับจังหวะที่เบสได้ขึ้นห้องไลฟ์ของตัวเองพอดีค่ะ งานนี้จึงเกิดคำถามจากแฟนๆที่ติดตามมากมายว่า แล้ววันนี้เบสไม่ได้ไปทำงานกับแน็กแล้วหรอ รวมถึงประเด็นเรื่องที่เบสไลฟ์ชนกับตอนที่แน็กไลฟ์ขายของค่ะ โดยล่าสุดเบสก็ได้ออกมาพูดถึงประเด็นเรื่องนี้ค่ะ โดยเบสบอกว่าที่ลาออกไม่ได้มีปัญหาอะไรกับพี่แน็กยังเข้าคูบอลอยู่ พี่แน็กเข้าใจ ทุกคนก็ต้องมีหนทางของตัวเอง ส่วนประเด็นที่ไลฟ์ชนกับไลฟ์ขายของของแน็กเบสก็มองว่าเป็นเรื่องปกติ ซึ่งก็มีแฟนๆทั้งที่เข้าใจและไม่เข้าใจค่ะ โดยบ้างก็บอกว่าเป็นเรื่องปกติ เหมือนเราลาออกจากงานแต่ก็ยังมีมิตรภาพดีๆกับเจ้านายเก่าอยู่ ทุกคนต้องเติบโต อายุน้อยเพิ่งเรียนจบมีความรู้ เดินทางหาประสบการณ์ใหม่ๆ ก็แวะมาหาชาลีปกติร่วมงานกันได้อีกในอนาคต เป็นกำลังใจให้เบส บางก็บอกว่าชีวิตเราจะไลฟ์กี่โมงก็สิทธิ์ของเรา การไลฟ์ทำให้มีรายได้ ถ้าเราไม่ยึดติดกับตัวบุคคลเราสามารถดูได้ทุกช่อง ส่วนความคิดเห็นที่ไม่เห็นด้วยก็อาทิเช่น บอกว่าลาออกเข้าใจว่าเรื่องปกติ แต่ที่ไม่ปกติคือทำไมต้องไลฟ์ชนพี่ ที่มีประเด็นเพราะเบสเป็นมือขวาของชาลี มาไลฟ์ชนลูกพี่ เลยดูเหมือนมีในความขัดแย้งไหม ถ้าไลฟ์เวลาอื่นก็คงไม่มีดราม่าแล้ว เรียกว่างานนี้ก็มีความคิดเห็นหลากหลายมากมายเลยทีเดียวค่ะ ก็แล้วแต่มุมมองของคน แต่ที่แน่ๆก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเบสและแน็กเดินหน้าสร้างสรรค์คอนเทนต์ดีๆต่อไปค่ะ
รื่องปกติ ใช่คนเราก็ต้อง ใช่ปกติมากพี่เรื่องปกตินะตามในมุมมองผมนะ ใช่ ใช่ ใช่ผมไม่มานั่งทะเลาะกับใครหรอกพี่ ใช่เรื่องปกติใช่ครับ ใช่ทุกคนเนี่ยไปเติบโตไม่จำเป็นต้องทะเลาะกันครับถูกต้องครับ นะนะ แล้วผมอะไม่ชอบไปทะเลาะกับใครด้วยพี่ เหนื่อย พี่คิดดูผมอะเล่นอะ แค่ TikTok อะผมยังนานๆเล่นทีอะ ใช่ ไลฟ์ผมว่านานๆทีไลฟ์อะไรอย่างเงี้ย แต่ผมก็เริ่มมา จริงๆอ่ะ ไลฟ์ชนหรือไลฟ์อะไรพี่สำหรับผมอ่ะ ก็ มันไม่ได้เกี่ยวหรอกพี่เอาจริงๆอ่ะคนเรามันสามารถ ไลฟ์ก็ไลฟ์ได้พี่แค่นั้นเองอะไรอย่างเงี้ย ผมว่าเป็นเรื่องปกติอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิด เราต้องมานั่งแบบเอ้ยใช่มันเป็นเรื่องผมรู้สึกว่าเป็นเรื่องปกตินะ ในมุมมองการทำงานนะพี่
ถ้าหากว่าฉัน
ใช
คิด่แล้ว มันก็หนาวที่เธอบอกลาฉัน
เธอบอกว่าฉัน
ไม่เอานะอย่าคิดมาก ไม่เอานะอย่าคิดไปกันใหญ่ อยู่ดีๆให้
พรุ่งนี้เต็มฟีดผมก็ ปิด TikTok
เธอก็ทั้งรักทั้งห่วงปล่อยไปได้ยังไงเดียวใครรังแก
ป่าผมเบื่อจริงๆนะผมเบื่อดราม่าพี่จริงๆผมยังไม่รู้สึกดราม่ารู้สึกแบบยังไม่คิดมากเลยใช่ครับพี่แน็กก็ใจดีเขาแบบว่าใครออกไปเติบโตเขาก็แบบดีใจด้วยอะไรอย่างเงี้ยจริงๆ
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยจริงๆพวกผมแอบ